พิ่นคือให้ข่อยไปยืนตรงนั้นวะ บ่แม่นเด้ ข่อยเป็นแขกรับเชิญแหม
เป็นซอก
ข่อยต้องมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เด้ เห็นเนาะ กะเจ้าเป็นสอบอะนะอย่าว่า เล่าว่าเจ้าเป็นผู้สาวเรามองออกไปอีกละ เราคือบ่เราบ่ได้บอกข่อยแหมเราบอกแต่หมู่เจ้าแหม เจ้าของวงเนาะเพิ่นว่าโอ้ย เพิ่นอยากยืนคู่ข่อยเตะ เดี๋ยวลุงก็อยากเฮ็ดนำโอ้ยข่อยบ่สอนดอก
คิดกันแล้วนึง
ไปอะเนาะเพิ่นน่ะ แซวเนาะ ร้อยเอ็ดเล่นหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ไปต่อ รอในกลุ่มแล้ว มื้อนี้น้องพี่ยิ้มสดใสเบ้ย สอต้องสอนให้เรา ขึ้นป้ายบอบอบอค่ะบ่สอนค่ะ ขึ้นนี่แล้วแล้วสิอุ้ยข่อย หนีเด้อ ให้เรายืนน้ำแน่สอบอะนะ ชอบแอนช่วงไหลสวยมาก กาแฟเพิ่นเนาะ ชอบชอบดูแลตัวเองไหมสอนเพิ่นแน่บอจ้า เสียงดีมาก
คือว่าเป็นโรงเรียนไหนอยู่ ต้องสอน
มีตัวสอนแน่ซอ
สอน
บอชวนกินข้าวโอ้ย พี่วุฒิแอนไปหอดซี่ทุ่มพุ่น มื้อนี้ก็บ่ได้เห็นซ้อสวดมนต์ โอ้เลย ทีมซ้อรักซ้อ เพิ่นสวดแทนเหรอจ้า ย้านฝน